สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream มาด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแอบส่องสตอรี่นะครับ โดยที่ไม่ให้เขารู้นะครับว่าเราเข้าไปส่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เราเข้ามาที่เว็บนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็กดเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับที่ช่องนี้ครับสีขาวตรงนี้นะครับ ก็ให้พิมพ์ IG ของคนที่เราอยากจะส่งสตอรี่ IG ไปนะครับสมมุติผมจะยกตัวอย่างเป็น IG ของผมนะครับ duckdaydream นะครับก็พิมพ์ at ไปนะครับ at แล้วก็ duck duck duckdaydream นะครับ ก็พิมพ์เป็น ID ของ IG นะครับเมื่อพิมพ์เสร็จนะครับ ก็ให้มากดที่ปุ่มนี้นะครับนี่ครับที่วงกลมไว้นะครับ ก็กดไปนะครับปึ๊บก็รอสักครู่นะครับอันนี้มันก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็รอเราก็เลื่อนลงมานะครับ มาแล้วนะครับ นี่เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจะอยู่ข้างล่างนี่ครับ มันก็จะขึ้นที่แถบนี้ครับสตอรี่นะครับนี่อันนี้ผมลงไว้ของผมลงไว้สตอรี่เดียวนะครับนี่อันนี้ครับมันก็ขึ้นมานะครับ ก็ สามารถกดดูเต็มๆได้นะครับ ก็กดที่รูปได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นการดูเต็มๆนะครับ ก็อันนี้ผมลงไว้สตอรี่เดียวนะครับสมมุติถ้าจะดาวน์โหลดก็ได้นะครับจะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่นะครับเดี๋ยวลองพร้อมกันนะครับ ว่าผมก็ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับว่าจะเป็นไงนะครับนี่ครับ มันก็เนี่ยดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ ผมก็จะกดเปิดนี่ครับ สามารถดาวน์โหลดได้ด้วยนะครับวิธีนี้นะครับเป็นการส่องสตอรี่นะครับ โดยที่ไม่ให้เขารู้นะครับ ก็ถ้าเขาตั้งเป็น private ไว้ผมเคยลองแล้วนะครับ มันก็จะไม่สามารถทำได้นะครับ ถ้าเขาตั้งเป็นสาธารณะอันนี้ทำได้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ